ฝนตกที่บางใหญ่ รินพอเปาะเปาะแปะแปะ แต่ก็เย็น พอเย็นดีอยู่ ท้องฟ้ามืดมากเลย คือบ่ตกแฮงคือทางอื่นแน่น้อ คือรินเปาะเปาะแปะแปะส่ำนี้ ฟ้า ฟ้ามืด ฟ้าบ่เปิด ไคแน่อยู่ ดีกว่าบ่ตก ต้นไม้ได้ฝนธรรมชาติสิได้สดชื่น ส้มจี๊ดดกดก กำลังเป็นดอกเต็มเลย ใส่ ใส่ อั่น ปุ๋ยมูลไส้เดือน ดกดีแท้เลย เป็นช่อเป็นช่อเลย แต่สิรอดกะรอกได้กินจักหน่วยก็บ่รู้ ออนซอนฝนตก ยายแดงพามาดูฝน ฝนตกจ้า เบิ่งทางหน้าบ้าน อืม ตกเปาะเปาะแปะแปะ น้ำ น้ำใส่คารินลง ก็พอได้ชื่นใจ